Rotring นะครับ คนไทยเรียกว่า Rotting Rotting Rooting บางอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆ แบรนด์เขาคือ Rotring นะครับ Rotring ถ้าเกิดออกเสียงแบบ Deutschland จริงๆ ก็ Rotring นะครับ มันก็คือ Rot นะครับ อาร์ โอ ที เนี่ยนะครับ Rot ภาษา Deutschland หรือเยอรมันก็คือ Red นะครับ สีแดง Ring นะครับ ก็คือ Ring วงแหวนนะครับ ชื่อแบรนด์เขาคือ Red Ring นะครับ แหวนแดงก็คือนี่ แหวนตรงตูดตรงคอตรงอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งเจ้า Rotring นะครับ หรือว่า Rotting นะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมว่าเด็กนักเรียนยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยน่าจะเคยได้ยินเคยใช้หรือว่าผ่านมือกันมาบ้างนะ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับผมแก่ละนะว่าอย่างนั้นเถอะ เจ้าตัวนี้เป็นดินสอกดนะครับ จะเรียกว่าดินสอกดที่ไส้ใหญ่มากเลยนะครับ ราคาด้ามหนึ่งน่าจะประมาณ สองสามร้อย ได้มั้งครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าใน Lazada Shopee ก็มีร้านขายเครื่องเขียน Loft อะไรแบบเนี้ยนะครับ สมใจที่ ดี โอ สาม Plaza ก็มีนะครับ แพ็กเกจมันจะมาแบบนี้นะครับ มันจะมีเป็นด้ามเฉยๆก็มี มีเป็นแพ็คก็มี ตัวนี้จะเป็น ดินสอ นะครับ พร้อมไส้ขนาด สองจุดศูนย์ มอมอ สอง มิล ไส้ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ดินสอกดแบบเล็กๆ ศูนย์สอง อันนี้เป็น สองศูนย์ นะครับ ไส้ใหญ่ มีไส้สำรองมาให้ ตัวนี้เป็น สอง บี จำนวน สิบสอง แท่งด้วยกันนะครับ เป็นไส้เป็นตลับ แล้วก็มีตัวดินสอมาแบบนี้นะครับ แพ็คนี้ผลิต ปี นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมรีวิวปัจจุบันนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ ก็คิดซะว่าดูแล้วกันว่านานแค่ไหนแล้วกล่องเหลืองหมดแล้วนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูที่เจ้าตัวนี้เลย นี่ผมซื้อสำรองไว้แต่นี้นะครับ ปัจจุบันยังมีผลิตอยู่ ยังมีขายอยู่นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เอ้ยแบบดูรีวิวแล้วมันหมดอย่างวะ อยากได้จังเลย อยากซื้อมาใช้ ดินสอกด Rotting นะครับ หรือว่า Rotring นะครับ Red Ring เนี่ยเขา เป็นแบรนด์ของเยอรมนีนะครับ แล้วก็มีผลิตในญี่ปุ่นก็มีนะครับ ตัวนี้น่าจะผลิตญี่ปุ่นด้วยหรอมั้ง หรือเปล่าวะ ไหนดูดิ อันนี้เป็นนำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับจัดจำหน่ายนะ ไม่ได้ผลิตนะครับ ผลิตที่เยอรมันนะครับ ประเทศเยอรมัน บางรุ่นผลิตญี่ปุ่นนะครับ เออย้ำไว้นะ โอเค เราลองมาดูกันนะครับ น้ำหนักมิติของเจ้าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ เพราะว่า วัสดุที่ใช้ทำด้ามส่วนใหญ่นะครับ เมนเลยเนี่ยจะเป็น เรซินพลาสติกหรือว่าเป็น เอ บี เอส เป็น glass filled nylon เป็นอะไรก็ตาม เป็นพลาสติกแล้วกัน สิบสาม กรัมนะครับ พร้อมกับไส้หนึ่งอันที่อยู่ข้างในนะ ส่วนหัวเขาเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ น่าจะเป็นเอ่อเหมือนเป็นอลลอย หรือว่าเป็นทองเหลืองเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ก็ดูแบบ มีความเงางามดูหรูดีนะครับ กลไกของการทำงานเขาก็คือจะเป็นแฉกสามแฉกนะครับ แบบนี้อ้าออก แล้วปล่อยให้ไส้ออกมาแล้วหนีบไว้นะครับ ซึ่งจะเรียกว่าดินสอกด ถ้าภาษาไทยธรรมดาเราจะเข้าใจว่าเป็นดินสอกดแบบนี้ ไส้เล็กๆแบบนี้นะครับ กลไกมันจะเป็นตัวสปริงดันไส้ออกมานะ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเรียกให้ถูกจริงๆเนี่ย ดินสอกดภาษาอังกฤษเรียกว่า mechanical pencil mechanic ก็คือกลไก pencil คือดินสอ ดินสอที่มีกลไกนะครับ mechanical pencil แต่ในทางทฤษฎีจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรียกให้ถูกจริงๆ ตัวนี้จะเรียกว่า lead holder นะครับ lead ก็คือไส้ดินสอ lead ตะกั่วนะครับ lead holder holder คือตัว ตัวบรรจุตัว พกพาตัวนำพาตัวนำพาตะกั่ว lead holder นะครับ ถูกจริงๆ คือเรียกว่า lead holder หรือว่าเรียกว่า mechanical pencil ก็ได้ก็คือเป็นกลไกดินสอกดนะครับ ซึ่งเขาจะทำงานก็คือเวลาเรากดปุ่มสวิตช์ตรงท้ายเนี่ย หัวมันจะอ้าออกนะครับ แล้วถ้ามีไส้ออกมาเราปล่อยไส้ไหลออกมา แบบนี้ แล้วเราปล่อยตัวปุ่มกลับที่เดิม มันจะหนีบไส้ไว้นะครับ แล้วไส้ก็จะหดกลับไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไส้กราไฟต์ผสมดินนะครับ เกรดความเข้มดำอยู่ที่ สอง บี นะครับ คือ black black ดำมาก เหลามาแล้วด้วยนะแหลมๆแบบนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานก็ยืดออกมาประมาณนี้ได้นะครับ ซึ่งไอ้แบบเนี้ยเหลายังไงก็เอาไปถูกระดาษทรายก็ได้ หรือจะมีกบเหลาของเขาแหย่ลงไปแล้วหมุนๆนะครับ มันจะมีเครื่องเหลาตรงตูดตรงไหนก็มีแล้วแต่ ดึงจุกอย่างนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาตัว ท้ายเนี่ยแหย่เข้าไปแล้วหมุนแบบเนี้ยนะครับ หมุนๆมันก็จะ เหลาตัวหัวให้มันมีความแหลมออกมา แล้วก็เอาฝาปิดกลับเข้าไป เวลาใส่ไส้ก็ใส่ไส้ทางท้าย แล้วก็ใส่ไส้ได้ทีละแท่งนะครับ ไม่เหมือนดินสอกดทั่วไปแบบ ใส่ได้สองแท่งสามแท่งห้าแท่งเจ็ดแท่งแล้วแต่ความบ้าพลังของเรานะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณสามแท่งไม่ควรเกินนั้นนะ เพราะถ้าเกิดมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ไส้เนี่ยชนกันด้านในแล้วเกิดความเสียหายหักแตกนะครับ เราใช้ไม่ได้สักอันหนึ่งหรือว่าเกิดการติดขัดแบบไส้มันเกิด คาอยู่ในท่อนะครับ เราทำให้ใช้งานไม่ได้ ส่วนความยาวของตัวอุปกรณ์นะครับ เมื่อไม่มีหัวดินสอนะ ผมกลับเข้าไปก่อนนะแบบนี้ โอเค ลองวัดดูนะครับ ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดแปดแปด ยาวหน่อยนึงนะครับ ประมาณเกือบ สิบห้า เซน กับน้ำหนัก สิบสาม กรัมก็ถือว่าเบานะครับ บริเวณ grip section ของตัวนี้จะทำเป็นลักษณะคือ เป็นเหลี่ยมๆขึ้นมานะครับ เหมือนข้าวโพดเลยเนาะ จับก็จะป้องกันการไถลลื่น นะครับ control หมุนการเขียนได้ง่ายขึ้นนะครับ หัวที่มีลักษณะเป็นทรงเรียวแบบนี้ก็ทำให้สามารถจะใช้งาน section ที่ห่างออกมาวาดภาพอะไรพวกนี้ ซึ่งดินสอแบบนี้นะครับ หลักๆแล้วคือออกแบบมาสำหรับเขียนแบบด้วย แล้วก็วาดภาพนะครับ drawing painting painting ไม่ได้ drawing นะครับ drafting พวกนี้ได้นะครับ ส่วนตัวด้ามเนี่ย rotting นะครับ rotring rotring เนี่ย red ring นะครับ เขาจะทำเป็นลักษณะเหลี่ยม ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ก็ทำให้ตัวดินสอเนี่ยลดการกลิ้งเวลาวางนะครับ คลิปก็ช่วยเบรกไม่ให้มันไถลตก แล้วก็เวลา control เวลาเราหมุนแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะ ควบคุมการเขียนหรือว่าการวาดได้สะดวกขึ้น ตรงนี้จะมีแท็กบอกนะครับ เป็นรหัสประจำดินสอคือ อาร์ โอ สามศูนย์ศูนย์ บี แอล เค คือ Black นะครับ Clutch Pencil สองจุดศูนย์ ที เค สิบ นะครับ ลืมบอกไปว่าเป็น clutch pencil ก็ได้ จะเรียกว่าเป็น blade holder ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือว่า mechanical pencil ก็ได้นะครับ ไม่มีความผิด ถ้าจะเรียกทั้ง สาม อย่างนี้ทั้ง mechanical pencil ดินสอกดนะครับ clutch holder ก็คือไอ้เจ้ากลไกเนี้ยนะครับ clutch แล้วก็ holder คือตัวไส้นะครับ ก็ได้ หรือจะเรียกว่า lead holder ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ clutch pencil สองจุดศูนย์ คือขนาดไส้ ด้ามนี้ทำในญี่ปุ่น ในขณะที่เซตเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยทำในเยอรมนีนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันเลย แต่ว่าทำคนละล็อตกันนะ โอเค ส่วนคลิปเป็นคลิปโลหะนะครับ เงาเงาแบบนี้เลย เป็นเหล็กแหละ เหล็กชุบโครมนะครับ มีสัญลักษณ์ Rotring นะครับ หรือว่า Red Ring อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงท้ายตรงนี้จะเป็นเกรด ซึ่งถ้าผมใส่ สอง บี ไว้ผมก็หมุนไว้ที่ สอง บี ถ้าเป็นอย่างอื่นก็เป็น B black นะครับ เอช บี คือ hard and black F คือ fine ไม่ดำและไม่แข็งมาก H ก็คือ hard แข็งอย่างเดียวไม่เข้ม สอง เอช ก็คือแข็งแข็งนะครับ แล้วก็ สี่ เอช คือแข็ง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 มาก ตามนั้นเลย จุกก็อย่างที่บอกเปิดมาเสียบเข้าไปนะครับ แล้วใช้งาน มีคอล่าสีแดงเป็นแบรนด์เขาอะนะ Red Ring นะครับ นี่ก็เป็นไส้ที่มี ซึ่งผมใส่ไว้อันเดียวนะครับ เป็นไส้ยาวโคตรๆเนี่ยเป็นไส้ของเขาเองนะครับ มีมาร์คตรงนี้ของ Staedtler หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะครับ ของ Rotring เอง Rotring Rotring นะครับ เขียนไว้เรียบร้อยนะครับ สกรีนไว้ ก็เป็นไส้ยาวนะครับ เวลาใช้งานก็อันเดียวเลยยาวๆเลย ไส้เนี่ยที่หาซื้อง่ายๆเนี่ยของเขาเองอาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ ไอ้กล่องแบบเนี้ยก็จะมีของ Staedtler แล้วก็ยี่ห้ออื่นเนี่ยเนี่ยนี่ Staedtler Mars Carbon นะครับ มีกบเหลาข้างบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเปิดมาก็จะมี สิบสอง แท่งนะครับ ใช้งานได้เลยนะ แล้วก็จะมีเกรดให้ใช้เยอะเลยตั้งแต่ เอช บี B สอง บี สาม สี่ บี ก็มีนี่นะครับ สี่ บี เป็นขนาด สิบสองคูณสองจุดศูนย์ คือยาว สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ยาว สิบสอง มิล สิบสอง มิลก็ประมาณ หก นิ้วได้มั้ง ใช่ไหมวะ ไม่ สิบสอง มิล สิบสอง เซน โทษที สิบสองคูณสองจุดศูนย์ สิบสอง สิบสอง มิลอ่ะ สิบสอง มิลก็ สอง เซนเองนะครับ สอง เซนกว่า เออ เซนกว่าเองนะ ไม่รู้อะไรของแม่งนะครับ ช่างแม่งอะนะครับ สองจุดศูนย์ มม นะครับ อ๋อ สิบสอง แท่ง เออ ขนาดไส้กว้าง สองจุดศูนย์ คูณ สิบสอง แท่ง เออ ยาวเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ น่าจะประมาณ หก นิ้วได้ อันนี้เป็น สอง บี กับ สี่ บี นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ อันนี้ปี สองพัน นะครับ นานสัสๆแล้วนะครับ นานมากแล้ว ก็ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นไส้มาตรฐานเดียวกัน ส่วนของเขาเองก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ สอง บี เหมือนกัน สิบสอง แท่งก็สไลด์แบบนี้นะครับ เออ ก็ใช้ด้วยกันได้ ยังไม่เหลาก็จะเป็นแบบนี้ หัวป้านๆหน่อยแต่เหลาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เวลาใช้งานมันจะออกมาทีละนิดนะครับ เนี่ยกดก็ยื่นออกมา ซึ่งบางคนก็ให้ยาว บางคนก็ไม่ให้สั้น อ่า ใช้ drawing แบบนี้นะครับ หรือว่ายืดประมาณนี้ เขียนทั่วไปก็ประมาณนี้ แล้วก็ feeling การจับเหมือนดินสอกดเลย แต่เวลาเขียนเนี่ยมันเหมือนดินสอไม้ธรรมดา เพราะว่าเขียนไปมันไม่คมไม่ไม่ไม่แหลมแล้วมันทื่อแล้วก็ต้องไปเหลาอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่คือ Rotring นะครับ Red Ring Rotring สามร้อย นะครับ สองจุดศูนย์ มม มีไซส์อื่นหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะ แต่ว่า สามร้อย ก็เป็นรุ่นที่น่าจะ budget friendly นะครับ ถูกสุดแล้วมั้งนะครับ เพราะว่าวัสดุเป็นพลาสติกเกือบทั้งอันเลยนะครับ ยกเว้นส่วนที่เป็นคลิปกับหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ท้ายที่เป็นตัวกดนะครับผม ถ้าชอบก็ลองไปหาดูในลิงก์หรือว่าในแท็กที่ผมแปะไว้แล้วกันนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ตัวนี้จริงๆ คู่แข่งเขามี Staedtler Mars นะครับ Mars ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งบ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.